สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอานะครับผมสำหรับ ในช่วงบ่ายๆนะครับเนาะอากาศแดดร้อนนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมเฮากานะครับสีมาเบิงเลขตัวนี้นะครับเนาะในช่วงเช้าเฮากา เอาเลขล่างให้เพื่อนๆนะครับจับคู่ชุดล่างนะครับเนาะได้เก้าคู่นะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาเสียวเบิงเลขเด่นบนนะครับเนาะเด่นบน2ตัวนะครับผมในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเดินมา30เพื่อนนะครับเนาะนะครับ เนาะเอาสูตรนี้นะครับเดิน28งวดนะครับเนาะ28 29งวดเกือบ30งวดแล้วนะครับเป็นสูตรที่บ่หลุดเลยนะครับเนาะนะครับเนาะในสูตรนี้มันสีมีเลขอยู่2ตัวนะครับเนาะ2ตัวนี้จะมาบนนะครับเนาะมาบนทุกงวดเลย2ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเฮาถ้าเฮาสังเกตเลขนะครับเนาะ ถ้ามีเลข4นะครับถ้ามันมีเลข4มันมักจะมาหลักร้อย เกือบจะทุกงวดเลยนะครับมันจะมาหลักร้อยเกือบทุกงวดถ้ามี4นะครับเนาะนะครับผมจัง2กับ4 4มาหลักร้อยนะครับเนาะนะครับ2กับ4 2มาหลักหน่วยนี่นะครับเนาะก็เป็นไปได้2กับ4 2มาหลักหน่วย7กับ9นะครับ7มาหลัก10 8กับ0 0มาหลัก10นะครับ6กับ8 6มาหลักหน่วย7กับ9 9มาหลักหน่วยนะครับ ในสูตรนี้เดินดีมากๆเลยมันสิเดินแบบนี้นะครับเนาะ นะครับเดินแบบนี้เลย7กับ9มาหลัก10 7กับ9 7มาหลัก10 6กับ8 6มาหลักร้อย1กับ3 3มาหลัก10 2กับ4เนี่ยครับ2กับ4 4จะมาหลักร้อยนี่นะครับเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะแล้วก็5กับ7 7มาหลักร้อย6กับ8 8มาหลักหน่วย8กับ0 8มาหลักร้อย0กับ2มา3ตัวเลย3ตำแหน่งเลยมาทั้ง2ตัวเนาะ2กับ4เนี่ย4มันจะมาหลักร้อยหลัก10เนาะนะครับแล้วก็3กับ5 5มาหลัก10 8กับ0 0มาหลักหน่วย7กับ9นะครับ7กับ9มาหลักหน่วยเนาะ5กับ7นะครับมาทั้ง3มาทั้ง2ตัวเลย7 5 7เนาะ4กับ6เนี่ย4มาหลัก10หลักหน่วยเนาะ9กับ1นะครับ9มาหลักร้อยหลักหน่วยนะครับ0กับ2 0มาหลักร้อยนะครับในสูตรนี้เป็นสูตรที่มันบ่หลุดเลยนะครับเนาะมันจะไม่หลุดเลยนี่นะครับ งวดที่25เนี่ยครับเนาะ3กับ5มาร้อยมาหน่วยนะครับ1กับ3 3มาหน่วยนะครับ แล้วก็6กับ8นะครับ6มาร้อยมาหน่วยนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะ4กับ6นะครับเนาะเนี่ยเพื่อนๆเพิ่นขอมานะครับงวดสูตรที่ได้4กับ6คือสูตรนี้นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาได้4กับ6นะครับแล้วก็เลข4เข้าเร่งไปที่เลข6มันบ่มานะครับเนาะ6ไม่มา มันมาเลข4ครับ4มาหลักร้อยนะครับ4มาหลักร้อย นะครับ4มาหลักร้อยนะครับให้สังเกตนะครับเลข4มาหลักร้อยแล้ว3งวดเลยนะครับเกิดติดกันเลยนะครับเนาะ นะครับ3 3กับ5 3มาหลักร้อยนะครับ แล้วก็1กับ3 3มาหลักหน่วยนะครับแล้วก็2แล้วก็6กับ8นี่6มาหลักร้อยมาหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยขามงวดเดียวนะครับมาหลักร้อยงวดล่าสุดนี่ก็มาหลักร้อยนะครับ ได้4กับ6งวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วนี่นะครับได้เป็นแบบนี้ ได้2กับ4นะครับได้2กับ4นะครับงวดนี้เลยนะครับ นี่นะครับเนาะงวดที่ผ่านมาได้4กับ6ออก481นะครับ481นะครับงวดนี้เป็นงวดที่29นะครับเนาะ 29งวดนี้นะครับ16 เมษายนเนี่ยนะครับเนาะ เด่นไปที่2กับ4นะครับ2กับ4 2ตัวนี้ นะครับแล้วเลข2 4ตัวนี้นะครับถ้าเอาไปเทียบนะครับ เอาไปเทียบสูตรที่ไม่หลุดเหมือนกันนะครับสูตรที่บ่หลุดก็คือสูตร มาครบ2ตัวบนนะครับเป็นสูตรที่บ่หลุดนะครับ2ตัวบนเฮาลงให้เพื่อนๆไปแล้วนะครับ มาครบ2ตัวบนคือตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่2สูตร นี่ครับคือมาครบ2ตัวบนเป็นสูตรที่ไม่หลุด2สูตรนี้ ไม่หลุดเลยนะครับเนาะเดินยาวนะครับ ถ้าเฮาจับวินกันเนี่ยมันก็จะเข้าคู่2ตัวบนนั่นแหละนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วทั้ง2สูตรนี้จับเทียบแล้วได้เลข5ตัวนะ9 1 2 4 5นี่นะครับมันจะติด2 4ครับ นี่ครับตัวนี้นะครับเด่นบนมันจะมี2และ4นะครับ เด่นบน2และ4นะครับถ้า2และ4นะครับมันก็จะติดทั้ง2ตัวเลยอันนี้ก็2กับ4อันนี้ก็2กับ4เพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขมาครบ2ตัวบนนี้มีโอกาสนะครับงวดนี้นะครับมีโอกาสเข้าสูงมาก นะครับเพราะว่ามันมีเลข9คุมอยู่นะครับเลข9เลข5คุมอยู่นะครับเนาะ นะครับเลขพวกนี้เป็นเลขที่มาบ่อยมากนะครับ9 5เนี่ยครับ9กับ5นี่เนาะนะครับสำหรับเลขเด่นบนนะครับงวดที่ผ่านมาได้4กับ6เขาหลักร้อยงวดนี้ได้2กับ4นะครับ ได้2กับ4นะครับเนาะการประมวลผลกับสีบ่ผิดพลาดนะครับเนาะ หลักพันคือเลข3นะครับหลักพันคือเลข3หลักพันนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับหน่วยล่าง3ครั้งก็คือเลข0 3เทียก็ได้0นะครับหน่วย1 4ครั้งนะครับ2 4เป็น8ได้8นะครับ หน่วย2 3ครั้ง9 3 27ได้7นะครับเนาะ แล้วก็10ครั้งที่3ก็คือเลข5นะครับเนาะ4เทีย5 4 20ก็ได้0นะครับเนาะ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่4ก็7 7เป็น4นะครับแล้วก็บวก1คงที่นะครับ บวกกันไปเลย2บวก9เป็น3บวก9เป็น2นะครับแล้วก็บวก0ก็จะเป็น2นะครับบวก8เป็น0นะครับบวก7ได้7บวก0เป็น7 7บวก4เป็น1บวก1เป็น2ได้2 2บวก2เป็น4ได้2กับ4นะครับก็ถูกต้องนะครับเนาะถูกต้องนะครับสำหรับ ในเลขเด่นบน2ตัวเป็นสูตรที่บ่หลุดนะครับเนาะ เทียบกับสูตรบ่หลุดคือกันกาสีได้ชนกันไปที่ตัวนี้เลยนะครับ2กับ4นะครับชนกันไปที่2และ4นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับมันก็ชนกันไปเป็นแบบนี้นะครับ ก็เด่นมาเข้าทางเดียวกันนะครับเนาะนะครับแต่ว่าในตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวที่เป็นเลขล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับการคาดการณ์ของเรานะครับเนาะการคาดการณ์ นะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าต้องมาละตัวใดตัวหนึ่งนะครับไม่บนก็ล่างแต่ว่า มันอาจจะไปล่างก็ได้นะครับ อาจจะไปล่างล่างจะไปที่เลข0หรือเลข1เนี่ยนะครับหรืออาจจะไปหลักร้อยแต่อย่างไรก็ดีเลขตัวนี้มันก็เป็นตัวยืนเด่นถ้ามันบ่เข้าสูตรเด่นนะครับหรือมันไม่เข้าสูตรหลักหรือมันบ่เข้าคู่ชุดนะครับ มันก็จะนะครับบางที่มันอาจจะไปหลักร้อย หรือบางทีอาจจะไปล่างนะครับเนาะในเลข2ตัวนี้ แต่อย่างไรก็ต้องมาแน่ๆตัวนี้2ตัวเนี่ยมาแน่ๆแต่ว่าจะไปมองแต่ตำแหน่งใดหลักใดแล้วก็บนหรือล่างเท่านั้นนะครับเนาะตัวนี้ ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มาแน่ๆนะครับเนาะนะครับมันก็คือเป็นเลขวิ่งบนล่างนั่นแหละนะครับในตัวนี้เนาะ แต่ว่าเราพยายามสิจับให้มันเหลือตัวเดียว ถ้า2ตัวนี้มันวิ่งบ่ได้นะครับเนาะ นะครับแต่เลขตัวนี้นะครับเนาะเลขตัวนี้ ถ้าจะให้จับนะครับเนาะเฮาก็จับอยู่ว่าในเลขนะครับในแต่ละสูตรในแต่ละหลักนั้นมันจะเด่นไปที่ตัวใดนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเนาะ เฮาก็จับไปแล้วเนี่ยนะครับเนาะมันก็จะมีเลข0เนี่ยอยู่ในหลักหน่วยล่างนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ มันจะมีเลข0อยู่หลักหน่วยล่างเพราะว่าตัวนี้นะครับเลข0ตัวนี้มันจะไม่เข้าเลขบนนะครับ0ตัวนี้มันสิบ่เข้าเลขบนมันจะไปเข้าเลขล่างก็คือไปหลักหน่วยล่างนะครับ0ตัวนี้นะครับมันจะไปชนเด่นอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จับไปตามสเต็ปในเลขบนนะครับเลขบนก็จะเด่นไปที่2ที่4ที่5ที่9นะครับประมาณนี้นะตัวเด่นนะครับเนาะนะครับแต่ว่ามันก็มีนะครับในหลักหน่วยบนของเรามันก็จะมีอยู่คือกันนะครับในหลักหน่วยบนก็ได้901เหมือนกันนะครับเนาะนะครับสำหรับหลักหน่วยบนนะครับเท่ากับจับมาเป็น901นะครับหรือนะครับก็จะเด่นไปที่มันสีเด่นอยู่ทั้ง2อันเลยก็คือ หลักหน่วยบนและก็หลักหน่วยล่างเนาะนี่ครับเนาะถ้าเป็นหลักหน่วยบนเนี่ยนะครับจับมา901นะครับ901ก็ชน0กับ1เลยนะครับชน0กับ1เลยนะครับแล้วก็เลขล่างมันก็มีคือกัน นะครับที่เราจับล่างมาเมื่อกี้นี่นะครับเลขล่างมันก็มี0นะครับหลักหน่วยล่างมันจะมี0อยู่เพราะฉะนั้นนะครับเลข0นะครับก็จะมีทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับเนาะถ้าเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับถ้าเขาจับนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ ถ้าวิ่งนะครับเขาก็สิให้วิ่งศูนย์เลยนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นี่จาก0กับ1เนี่ยนะครับเนาะ0นะครับให้0นะครับให้ไปที่เลข0เพราะว่าอยู่ในหลักหน่วยบนและหลักหน่วยล่างนะครับเนาะ นะครับ0นะครับเนาะ นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ0มาแน่ๆ ในงวดนี้ นะครับ สำหรับขาวิ่งนะครับเนาะ สำหรับขาวิ่งก็วางศูนย์เลยนะครับเนาะ บนล่างนะครับ วางศูนย์บนล่างสำหรับผู้ที่ ขาวิ่งนะครับเนาะนะครับแต่ว่าเลขเด่นของเฮานั้น ได้2กับ4บัด ได้2กับ4แต่ว่าเฉพาะเป็นบนโดยตรงนะครับตัวนี้เป็นบนอย่างเดียวนะครับเนาะไม่เกี่ยวกับล่างนะครับตัวนี้เป็นเลขบนนะครับมันจะมาบนทุกงวดนะครับตัวนี้เขาฟักแล้วก็อะไรนะครับถึง28 29งวดนี่ถือว่าเขาฟักแล้วเพราะว่าเลขเนี่ยมันจะไม่เกิน10งวด มันต้องมีสะดุดบ้างนะครับ บ่แม่นว่ามันสิเดินยาวแบบนี้เพราะว่ามันเลขน้อยโต เลขมันมีอยู่แค่2ตัวเนี่ยมันจะเดินยาวขนาดนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับ นะครับแล้ววันที่นี่ถ้ามันเดินแบบนี้นะครับเนาะถ้ามันเดินเกิน20งวดนี่ไม่หลุดเลยแม้แต่งวดเดียวนี่แสดงว่ามันเข่าฟักแล้วนะครับเนาะมันออกแสงแล้วก็ว่าได้นะครับเนาะ นะครับวิชามันแก่กล้าแล้วก็ว่าได้ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับวิชามันแก่กล้าเพราะว่ามันไม่มีสะดุดเลยปกติแล้ว20งวดมันต้องหลุดประมาณสักงวด2งวดบ้างนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเดินยาวแบบนี้นะครับเนาะ เดินยาวแบบนี้มันก็เกินไปนะครับเนาะแสดงว่ามัน ระดับปรมาจารย์แล้วนะครับเนาะ ไม่มีสะดุดเลยปกติเลขเนี่ยถ้าหลุดงวด2งวดเราก็จับเอาคือเก่านะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นปกติของเลขมันต้องหลุด10งวดนี่ต้องหลุด1งวดนะครับ20งวดก็ต้องหลุด2งวดนะครับหรือประมาณสัก1งวดนี่ก็ต้องมีนะครับอันนี้มันไม่มีเลยนี่ไม่มีเลยนะครับเนาะ มันบ่หลุดเลยนะครับงวดนี้มันได้2กับ4บัดนี้ แสดงว่ามันเข่าฟักแล้วนะครับเนาะนะครับมันเป็นอมตะแล้วก็ว่าได้ เพราะว่ามันไม่หลุดเลยมันเศร้าหลุดแล้วก็ว่าได้ นะไม่มีหลุดคำว่าหลุดไม่มีนะครับ ไม่ได้ยินเลยคำว่าหลุดไม่ได้เคยได้ยินนะครับสำหรับ2ตัวนี้ เด่นบนนะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับ เอานะครับผมเพื่อนๆเนาะกะลงให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยที่เพื่อนๆเพิ่นขอมานะครับเนาะเพิ่นขอมาหลายมือแล้วแล้วก็ขอมาหลายคนนะครับเราก็นะครับกับพยายามเสียลงสลับนะครับให้เลขล่างบ้างเลขบนบ้างนะครับเนาะนะครับเฮาสิเอาล่างให้มันจบล่างของเราก็ สมบูรณ์ไปแล้วนะครับเนาะเหลือแต่ตัวเด่นนะครับเนาะเฮาจับไปที่9คู่ชุดเหลือแต่ตัวเด่นแต่สำหรับตัวนี้นะครับ2กับ4ตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับมันจะไปตรงไหนนะครับเนาะมันจะไปตรงไหน แต่ว่าสำหรับหลักหน่วยของเฮานั้นนะครับมันมี0และ1นะครับถ้าเป็นหลัก10นะครับถ้าเป็นหลัก10ล่างนะครับ ถ้าเป็นหลัก10บนนะครับเนาะถ้าเป็นหลัก10บนเนี่ย มันสิมี2นะครับมันจะติด2เพราะว่าหลัก10บนมัน0 1 2 3 8นะครับ หลัก10บนคือตัวนี้นะครับนี่นะครับ0 1 2 3 8นี่คือหลัก10บนนี่เขาจับโผงมาเนี่ยครับ นี่นะครับ มันติด2นะครับ อย่าใช้ว่า20เถาะนะครับ20เนี่ยนะครับเนาะเนี่ย20นะครับ หรือนะครับเนาะหรือว่า เลข นะครับเลขวันเกิดขององค์สมเด็จพระเทพนะครับ พระองค์ พระราชสมภพก็คือประสูติ เมื่อวันที่2เมษายนนะครับเนาะ ในงวดวันที่1เมษายนเลข2บ่มาเลยนะครับเนาะหรือจะมาในงวดกลางเดือนคือวันที่16เมษายนนะครับ องค์พระเทพนะครับประสูติวันที่2เมษายนนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะ นี่ หรือจะมางวดนี้นะครับเพื่อนๆหรือ2จะมางวดนี้เพราะว่ามันเด่น2อยู่นะครับ2และ4เนี่ยนะครับเนาะ นะครับ2และ4เด่นอยู่นะครับเนาะนี่นะครับ20หรือเปล่านะครับเนาะนี่นะครับเนาะ นี่นะครับเป็นไปได้ <laughs> เป็นไปได้นะครับทุกอย่างเป็นไปได้นะครับเนาะ ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับนี่นะครับเนาะ มันก็มาแบบนี้ไหนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับวันสำคัญเนี่ยก็บ่น่าสิมองข้ามเลยวันสำคัญของพระมหากษัตริย์เนาะนะครับส่วนมากนะครับเป็นเลขมงคลนะครับพ่อก็ถือเป็นมาเลขมงคลนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเอามาคือเลขเด่นของเราอยู่เด้นะครับคือเลขเด่นของเราอยู่นะครับเอากระจับเทียบให้เพื่อนๆไปที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับเลข2ตัวนี้จะไปอยู่หลัก10นะครับเนาะนี่ชนหลัก10แล้วนะครับเนาะตัวนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้ที่เพียงทำนี้ล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะนะครับเอาเลขเด่นตัวนี้นะครับในงวดนี้ได้2กับ6ได้งวดที่ผ่านมาได้4กับ6นะครับเอ้ยงวดผ่านมาได้4กับ6งวดนี้ได้2กับ4นะครับเอานะครับผมก็เสียไว้เพียงสำนี้นะครับเนาะล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ